สิบ สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่า ผู้หญิงกำลังเสียเวลาเปล่า ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ต้องการเวลา ความพยายาม และความจริงใจจากทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามมีบางครั้งที่เราต้องเผชิญกับคำถามที่ว่า ความสัมพันธ์นี้ควรค่าแก่การลงทุนต่อไปหรือไม่ เราควรจะเดินหน้าต่อไป หรือว่ามันถึงเวลาที่เราต้องหยุดเพื่อทบทวนและกลับมาชัดเจนกับตัวเอง เพราะไม่มีใครที่อยากอยู่บนความเจ็บปวด และการฝืนทน เมื่อความสัมพันธ์ย่ำแย่จนถึงขีดสุดแล้ว บทความนี้จะช่วยให้คุณระวังสัญญาณเตือนที่อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังเสียเวลาในความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้ และควรพิจารณาเพื่อก้าวต่อไปอย่างมีสติและมั่นใจ สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเสียเวลาเปล่าในความสัมพันธ์และควรหยุดได้แล้ว ข้อที่หนึ่ง ความจริงจังในความสัมพันธ์ มักปรากฏในรูปแบบของพฤติกรรมและทัศนคติ เช่น การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ การแสดงออกที่ชัดเจนว่าแฟนของคุณนั้นให้ความสำคัญ หากพบว่าสิ่งเหล่านี้ขาดหายไป อาจเป็นสัญญาณเตือนให้คิดทบทวน ยกกรณีตัวอย่าง ถ้าคุณเริ่มตังหงิดตังหงิดว่า คุณถูกเขาทำตัวตีมึนตลอดเวลา เขามักปิดประตูใส่ แล้วพูดว่า ผมต้องไปแล้วนะ ไว้ค่อยๆคุยกัน ซึ่งมันหมายถึง ผมจะโทรหาเมื่อถึงคิวของคุณ และอย่าไปฟังคำพูดตอแหลของเขาอย่าง ผมคิดถึงคุณจัง เขาพูดเพราะว่าเขาอยากฟีเจอริงกับคุณเท่านั้นแหละ เพราะถ้าเขาคิดจะจริงจัง ผู้ชายจะไม่หายหน้าไปเกินอาทิตย์หนึ่งหรอก เหตุผลหรือเงื่อนงำเบื้องหลังที่ผู้ชายอาจแสดงออกถึงความไม่จริงจังในความสัมพันธ์นั้น ก็มีหลายปัจจัย เช่น หนึ่งจุดหนึ่ง ความไม่พร้อมทางอารมณ์ เขาอาจยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์จริงจัง เนื่องจากเขายังจัดการกับปัญหาส่วนตัว หรือประสบการณ์ในอดีตไม่ได้ มีอดีตกับคนรักเก่าที่ยังเคลียร์ไม่ได้นั่นเอง ข้อ หนึ่งจุดสอง มุมมองที่แตกต่างกัน ผู้ชายบางคนอาจมองความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ต่างจากคุณ เช่น มองว่าไม่จำเป็นต้องแสดงออกชัดเจน หรือให้ความสำคัญกับรายละเอียดในความสัมพันธ์นั้นน้อยเกินไป ข้อ หนึ่งจุดสาม ความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือไม่มั่นใจในอนาคต เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่สามารถเป็นคู่ที่ดีพอ หรือยังไม่มั่นใจในเส้นทางชีวิตของตัวเองเลย เรียกว่าผู้ชายยังไม่มีแผนการในอนาคต ข้อ หนึ่งจุดสี่ ความสนใจที่ลดลง หากเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่ใส่ใจ อาจเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้สนใจความสัมพันธ์นี้มากพอ หรืออาจจะมีสิ่งอื่นในชีวิต ที่ดึงดูดความสนใจของเขาไปจากคุณ ข้อ หนึ่งจุดห้า พยายามรักษาระยะห่าง การขาดการแสดงออกถึงความใส่ใจ อาจเป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างเขาและคุณ หรือการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในความสัมพันธ์นั่นเอง ข้อที่สอง ความถี่ในการพบปะบ่งบอกถึงความจริงจังของเขา คู่รักที่มีความจริงจังในความสัมพันธ์ มักจะหาเวลาให้กันอย่างสม่ำเสมอ การพบเจอบ่อยครั้งสะท้อนถึงความพยายามที่จะสร้างความผูกพันและพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเจริญก้าวหน้า ยกตัวอย่าง ถ้าคุณได้เจอกับแฟนของคุณอาทิตย์ละชั่วโมง ซึ่งก็ไม่ได้ไปดูหนัง ไม่ได้ไปเจอเพื่อนของเขา หรือไม่ได้ไปกินข้าวด้วยกันด้วยซ้ำ นี่มันก็แปลว่าคบเล่นๆแล้ว พอไม่โทรหา เขาก็มักจะชอบพูดว่าผมไม่ค่อยชอบคุยโทรศัพท์นี้ชัดเลย เพราะเขาจะสม่ำเสมอกับผู้หญิงที่เขาใส่ใจ มันผิดวิสัยของแฟนกัน และเขาจะไม่มีทางปล่อยให้ผู้หญิงที่เขารักต้องรอเก้อ ข้อที่สาม งานยุ่ง นี่คือข้ออ้างของการหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอ การอ้างว่าผมงานยุ่ง อาจเป็นข้ออ้างที่บ่งบอกถึงความไม่จริงจังในความสัมพันธ์ หากอีกฝ่ายหลีกเลี่ยงการเจออย่างต่อเนื่อง คุณก็ควรจะตั้งคำถามถึงความสำคัญของตนเองในชีวิตของเขาได้แล้ว ยกตัวอย่างนะคะ ผู้ชายหลายคนชอบบอกว่า งานผมยุ่ง ยุ่งมากๆ แต่จริงๆแล้ว งานอะไรมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการสร้างความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขาต้องการจะจริงจังด้วย จริงไหมคะ และถ้าเขาอยากจะเจอคุณ ยังไงเขาก็ต้องหาเวลาว่างมาเจอคุณให้ได้ และเมื่อคุณสงสัยว่าผู้ชายอาจจะมีคนอื่นที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีคนสำคัญอยู่แล้ว ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้เพิ่มเติมนะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง ความลับเกี่ยวกับโทรศัพท์ เขาอาจปิดบังหรือไม่ให้คุณดูโทรศัพท์ เช่น เก็บโทรศัพท์ไว้กับตัวเสมอ หรือเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์อย่างชัดเจน พวกที่ชอบคว่ำหน้าโทรศัพท์ ก็สังเกตไว้ดีๆ นี่คือสัญญาณที่เขาไม่อยากเปิดเผย หรือไม่อยากให้เห็นว่าใครติดต่อหรือส่งข้อความหาเขาบ้างนั่นเอง สามจุดสอง ผู้ชายมักจะหายไปช่วงเวลาหนึ่งโดยที่ไม่มีคำอธิบายชัดเจน หรือบอกว่ายุ่งไม่มีเหตุผลที่มันสมเหตุสมผล บางคนอาจจะชอบหายไปอาทิตย์ละวัน และเวลาเดิมๆ เช่น หายไปวันอาทิตย์ เวลาใดเวลาหนึ่ง หรือว่าทั้งวันก็เป็นได้ ข้อ สามจุดสาม พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป เขาอาจเริ่มดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เช่น เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว หรือให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์มากเกินไป แฟนของคุณอยู่ดีๆก็อยากหล่อมากพิเศษหรือเปล่า ข้อ สามจุดสี่ การตอบสนองที่ผิดปกติเมื่อถูกถาม หากคุณถามเกี่ยวกับตารางเวลา หรือสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะตอบอย่างอึดอัดใจ หรือว่ากลบเกลื่อนเปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้ หรือให้คำตอบที่มันไม่ชัดเจนนั่นเอง สามจุดห้า เขามักจะบอกว่าเขามีประชุมด่วน หรือต้องเดินทางบ่อยเกินปกติ และไม่สามารถให้คุณร่วมกิจกรรมนั้นได้ ข้อ สามจุดหก ชื่อใหม่ๆที่มักโผล่มาบ่อยๆ เขาอาจจะพูดถึงคนใหม่ในชีวิตขึ้นมาบ่อยๆ หรือหลุดชื่อที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน สามจุดเจ็ด หลีกเลี่ยงพื้นที่สาธารณะ หรือการทำกิจกรรมของคู่รัก แฟนของคุณอาจหลีกเลี่ยงการไปในที่ที่คุณอาจจะพบเพื่อนของเขา หรือว่าหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่แสดงถึงความสัมพันธ์ การไม่ยอมออกเดท การไม่นัดกินมื้อเย็น หรือไม่มีการสัมผัสที่อ่อนโยน เช่นการโอบกอด หรือว่าการจับมือ ไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นนั่นเอง ข้อ สามจุดแปด การเปรียบเทียบที่ชัดเจน บางครั้งนะคะ เขาอาจจะพูดถึงคนอื่นในลักษณะที่เอามาเปรียบเทียบกับคุณอย่างไม่รู้ตัว เช่น เปรียบเทียบเพื่อนร่วมงานที่แต่งตัวดีกว่าคุณ หรือภรรยาของเพื่อนดูเซ็กซี่เร้าใจ ซึ่งแตกต่างจากคุณเหลือเกิน และนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเสียเวลาเปล่า ในความสัมพันธ์และควรหยุดได้แล้ว ข้อที่สี่ การเคารพเวลา รากฐานความสัมพันธ์ การตรงต่อเวลา และการเคารพเวลาของอีกฝ่าย แสดงถึงความใส่ใจและความรับผิดชอบ ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนั่นเอง ยกตัวอย่างถ้าเขาเกิดยุ่งขึ้นมา และเขาบอกเวลาที่แน่นอนว่าจะโทรกลับคุณเมื่อไหร่ ผมยุ่งมากเลยตอนนี้ ไว้ผมโทรหาคุณอีกทีตอนจุดๆๆนะ แล้วเขาก็จะบอกเวลาและวันที่แน่นอนในการติดต่อกลับคุณ แต่ถ้าผู้ชายพูดแค่ว่า เดี๋ยวผมจะโทรกลับไปนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ นั่นก็เป็นสัญญาณแล้วนะคะว่า แฟนของคุณเขาไม่ได้เคารพคุณ ก็เหมือนกันกับตอนที่เขาไปต่างจังหวัด เขาจะบอกเวลาที่แน่นอนที่สัญญาณขาดไม่สามารถติดต่อคุณได้ ซึ่งมันต้องไม่ใช่ทั้งอาทิตย์แน่ๆ ข้อห้า ความจริงใจในการสื่อสาร ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาพร้อมกับการสื่อสารที่จริงใจและการเปิดเผย หากอีกฝ่ายไม่สามารถพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา อาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นี้ขาดความจริงใจนั่นเอง เมื่อไหร่ที่สาวๆ คุณเริ่มได้ยินผู้ชายพูดว่า แบตหมด สัญญาณไม่ดี หรือลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ เขาเริ่มไม่จริงใจกับคุณแล้วนะ ข้อหก สัญญาณที่บอกว่าคุณเสียเวลาก็คือ ความคืบหน้าบ่งบอกเจตนาในการคบหากัน การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเช่น การวางแผนอนาคตหรือการเปิดตัวกับครอบครัว แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและเจตนาที่เขาจะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ ตัวอย่าง ถ้าผ่านไปสองปีแล้ว ผู้ชายยังไม่ให้กุญแจห้องกับคุณ คุณยังไม่เคยเจอสมาชิกในครอบครัวของเขาเลย ไม่เคยเจอพ่อ เจอแม่ เจอเพื่อน หรือเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องการอยู่ด้วยกันของคุณให้ครอบครัวเขาฟัง หรือการแต่งงานเลยสักครั้ง เชื่อเถอะค่ะว่ามันไม่มีทางคืบหน้า เพราะเขาไม่ได้อยากให้มันคืบหน้าไง ข้อที่เจ็ด สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเสียเวลาเปล่า จงหลีกเลี่ยงการเป็นตัวสำรอง อย่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายให้ความสำคัญกับคุณ เพียงเมื่อไม่มีตัวเลือกอื่น คุณควรจะมองหาความสัมพันธ์ที่คุณนั้นมีค่าและสำคัญเสมอ ตัวอย่างเมื่อผู้ชายหลายคนชอบเก็บผู้หญิงไว้เป็นตัวสำรอง เพราะถ้าเขารู้ว่าคุณสแตนบายรอเขาเสมอ เขาจะคิดว่ายังไง คุณก็ต้องการเขา งั้นเขาก็เก็บคุณไว้เป็นตัวสำรองดีกว่า เอ๊ะ จะหาใครมาเป็นกิ๊กเพิ่มดี เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวว่างตลอด อย่าทำให้ผู้ชายได้ใจจนเกินไป คุณต้องให้เขารู้สึกกระวนกระวายบ้าง ว่าทำไมคุณถึงหายไป ข้อที่แปด สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเสียเวลาเปล่าก็คือ การประเมินความพร้อมในการแต่งงาน ความพร้อมในการแต่งงานไม่ได้หมายถึงการมีทรัพย์สินหรือฐานะที่มั่นคงเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังรวมถึงความพร้อมทางอารมณ์ ความคิด และการวางแผนร่วมกัน ตัวอย่าง ถ้าผู้ชายพูดว่า ปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า เขากำลังบอกคุณเป็นนัยๆนะคะว่า เขายังไม่มีแผนการแต่งงานอยู่ในหัวเลยสักนิด คุณเคยเจอไหมล่ะผู้ชายแบบนี้ ข้อที่เก้า การประเมินความจริงจังจากพฤติกรรมของอีกฝ่าย เช่น ความใส่ใจ ความซื่อสัตย์ และความสม่ำเสมอนั้นก็เป็นสิ่งที่ช่วยประเมินได้ว่า เขามีความจริงจังกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ตัวอย่างนะคะ เมื่อความสัมพันธ์ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความง่ายๆ สบายๆ และความเคยชิน ผู้ชายจะรู้สึกตั้งแต่แรกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพยายาม สังเกตได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำเมื่อเขาอยู่กับคุณนะคะ เช่น เขาเคยเดินไปส่งคุณที่รถไหม เขาเคยขับรถมาส่งคุณหรือเปล่า ตอนจะเลี้ยวหายไป เขาได้บีบแตรลาคุณบ้างไหม และขอละนะคะ อย่าขับรถไปหาเขาที่บ้านตอนดึกๆ เพราะมีแต่ผู้หญิงโง่ๆเท่านั้นที่ทำแบบนี้ ข้อสิบ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเสียเวลาเปล่า ข้อสุดท้ายก็คือ คำพูดของเขาที่สะท้อนถึงความจริงใจ คำพูดที่ออกมาจากความตั้งใจจริงจะสอดคล้องกับการกระทำ หากคำพูดกับการกระทำมันขัดแย้งกัน อาจสะท้อนถึงความไม่จริงใจในความสัมพันธ์ ยกตัวอย่าง ผู้ชายหลายคนชอบขับรถผ่านร้านเพชร แล้วก็สัญญากับผู้หญิงว่าจะซื้อแหวนให้ แต่เขาก็ไม่เคยซื้อ หรือไม่เขาก็จะเปิดนิตยสารเจ้าสาวแล้วพูดกับเธอว่า ผมว่าคุณใส่ชุดนี้แล้วสวยกว่าใหญ่คนนี้อีกนะ แต่ก็อ้างว่าต้องได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือนก่อน ถึงจะซื้อให้คุณได้ บทสรุปสัญญาณเหล่านี้ มันจะช่วยให้คุณประเมินได้ว่า ความสัมพันธ์นี้ควรค่าแก่การรักษาไว้หรือไม่ การให้โอกาสตัวเองได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และความจริงใจก็จะนำไปสู่ความสุขในระยะยาว อย่ากลัวที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม และเปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่า การสังเกตและการประเมินสัญญาณในความสัมพันธ์นี้ จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญกับตัวเองและมองหาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า หากคุณมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ ติดตาม Sunnie Quinn เพื่อรับฟังเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อี พี ต่อไป แล้วเราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นตัวสำรองในความสัมพันธ์ แล้วเจอกันนะคะ